สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมของเรากันก่อนเลย หลังเป็นประเด็นที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทีมของเราตลอดรอบปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ อาการบาดเจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งกองหลังได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลและดูเหมือนว่ามันจะยังตามมาหลอกหลอนทีมของเราไม่เลิกเสียที เมื่อล่าสุดทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งของเรามีรายชื่อติดลิสต์ ยี่สิบหก คนสุดท้ายของทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ทว่าเขาก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติออสเตรียเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาตอนช่วงท้ายเกมจนต้องถูกหิ้วปีกออกมาจากสนามและอาการของเขานั้นก็ดูไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ล่าสุดผลการสแกนก็ได้ออกมาแล้วซึ่งพบว่ามันมีอาการฉีกขาดที่กล้ามเนื้อต้นขาซึ่งมีความรุนแรงที่ระดับสองและนักเตะจะต้องใช้เวลาพักฟื้นราว สี่ถึงหก สัปดาห์ด้วยกัน ขณะเดียวกันทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็ได้ออกแถลงการยืนยันถึงเรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วและยอมรับว่าเทรนต์จำเป็นจะต้องถอนตัวจากการแข่งขันในศึกยูโรไปโดยปริยาย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ถอนตัวจากยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งเขามีอาการบาดเจ็บต้นขาในช่วงท้ายเกมที่เอาชนะออสเตรีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาที่มิสเตอร์โบร แถลงการของ เอฟ เอ ระบุ ผลการสแกนเมื่อวันพฤหัสบดียืนยันว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีจะไม่สามารถลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมาถึงได้ ดังนั้นเขาจึงต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษและจะกลับไปยังสโมสรของเขาเพื่อรักษาตัวต่อไป แกเรต เซาเกตจะยังไม่ประกาศนักเตะที่จะเข้ามาทดแทนจนกว่าจะกลับมาจากริเวอร์ไซด์สเตเดียมในวันอาทิตย์เพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมเจอกับโรมาเนีย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจในตัวนักเตะภายในทีมของเรากันบ้างกับคนที่เพื่อนๆบางส่วนอยากให้ขายเขาออกไปเขาคนนั้นก็คืออเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนมิดฟิลด์เลือดผู้ดีของเรานั่นเองและเป็นอีกคนหนึ่งที่เจออาการบาดเจ็บตามรบกวนแทบจะตลอดจนไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของเขาออกมาได้อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางแอนฟิลด์เซ็นทรัลสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้ระบุว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมจะอ้าแขนรับตัวเขาไปใช้งานต่อ ทั้งนี้ทีมดังจากกรุงลอนดอนได้ทำการติดต่อทาบทามมายังสโมสรลิเวอร์พูลถึงการเซ็นสัญญากับแชมเบอร์เลนแล้ว หลังทางเดวิดมอยเชื่อว่าจะสามารถปลุกปั้นเขาจนกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง อันที่จริงแล้วมอยส์เคยพยายามจะทาบทามนักเตะมาแล้วครั้งหนึ่งตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ในตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ได้ตอบกลับไปว่ายังไม่พิจารณาอนาคตของเขาจนกว่าจะถึงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลล่าสุดทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ก็ได้แจ้งกลับไปยังทางเวสต์แฮมแล้วว่าแชมเบอร์เลนไม่ได้มีไว้ขาย เว้นแต่กรณีเดียวเท่านั้น คือการที่เจ้าตัวจะมาขอร้องการย้ายทีมเป็นการส่วนตัว ทั้งนี้เยอร์เกนคล็อปป์ยังคงไว้วางใจในตัวเขา และเชื่อว่าจะเป็นส่วนสำคัญของทีมในอนาคต ไม่ว่าจะด้วยความสารพัดประโยชน์ที่สามารถลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง และความขยันขันแข็งของนักเตะอีกด้วย รายงานข่าวดังกล่าวนั้นจะไปตรงกับสิ่งที่ทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้แล้วว่าแชมเบอร์เลนยังคงอยู่ในแผนการทำทีมของนายใหญ่ชาวเยอรมัน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวของทางอับดุลฟาตาวู อิสซาฮาคู มิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวกาหน้าที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทีมของเราในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา หากเพื่อนๆจำกันได้แรกเริ่มเดิมทีนั้นซัดดิกอดัมนักข่าวชื่อดังชาวกาหน้าเจ้าของรางวัลผู้สื่อข่าวกีฬายอดเยี่ยมของแอฟริกันก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวฟาตาวูได้แล้วที่ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์เขายังลงรายละเอียดต่อไปอีกด้วยว่านักเตะเตรียมเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ยาวเป็นเวลา ห้า ปีด้วยกันซึ่งจะผูกมัดเขากับสโมสรไปจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามล่าสุดทางแอนฟิลด์เซ็นทรัลก็ได้ระบุเหตุผลที่ทำให้ดีลนี้ยังคงล่าช้าออกมาเป็นเพราะว่าทางลิเวอร์พูลนั้นไม่ค่อยจะแฮปปี้กับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะหลังเคยเห็นความไม่เป็นมืออาชีพของเขามาแล้วตอนที่ไปดีลกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนจนทำให้ดีลต้องล่มไป นั่นทำให้พวกเขาได้แจ้งกับทางนักเตะไปแล้วว่าเขาจะยังไม่ได้ย้ายมาเมอร์ซี่ไซด์จนกว่าจะมีการเปลี่ยนตัวเอเย่นและสโมสรก็ให้เวลาเจ้าตัวหนึ่งปีในการจัดการกับเรื่องดังกล่าว ทั้งนี้ตามกฎหมายใหม่หลัง Brexit ก็ทำให้สโมสรในประเทศอังกฤษนั้นจะไม่สามารถเซ็นสัญญากับนักเตะต่างชาติที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีได้เว้นแต่จะผ่านเกณฑ์ที่ได้กำหนดเอาไว้และการขอใบอนุญาตทำงานก็จำเป็นจะต้องส่งพวกเขาไปลงเล่นในห้าลีกใหญ่ของยุโรปอย่างน้อยหนึ่งปีอย่างสม่ำเสมอเสียก่อน อย่างไรก็ตามทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็พยายามจะชิงตัดหน้าในดีลนี้อยู่ด้วยแต่ลิเวอร์พูลก็ได้ชิงลงมือก่อนด้วยการตกลงกับทาง Sporting Lisbon เอาไว้ในการจะส่งนักเตะไปเล่นที่นั่นชั่วคราวจนกว่าที่เขาจะผ่านเกณฑ์การขอใบอนุญาตทำงานที่อังกฤษได้ นั่นจะตรงกับข้อมูลที่ทางเจมส์นอร์ตันอีกหนึ่งนักข่าวคนดังได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยยืมตัวเขาไปกับ Sporting Lisbon ใช้งานตลอดการแข่งขันในฤดูกาลหน้า ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่จะตบเท้าเข้าสู่ทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูข่าวใหญ่ประจำค่ำคืนที่ผ่านมาที่น่าจะสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลอย่างเราๆได้ไม่มากก็น้อย หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้มันมีรายงานข่าวจากทางโทโดฟิชาเยสสื่อจากประเทศสเปนที่ตีข่าวออกมาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าลิเวอร์พูลกำลังจะเซ็นสัญญาคว้าตัวแพทสัน ดากาดาวยิงตัวเก่งของทางซัลซ์บวกในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังระเบิดฟอร์มเทพกับทางซัลซ์บวกในการแข่งขันฤดูกาลนี้เมื่อกดไปถึง สามสิบสี่ ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบสอง นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานในเกมลีกของเขาที่ยิงกระจุยกระจายถึง ยี่สิบเจ็ด ลูกกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ ยี่สิบแปด เกมหรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยยิงเกือบจะนัดละประตูกันเลยทีเดียว นั่นทำให้รายงานข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราแต่ติดตรงปัญหาที่ว่าแหล่งข่าวจากสเปนนั้นดูมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างจะน้อยและไม่มีสื่ออื่นมาสนับสนุนทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องดังกล่าวอาจจะมีมูลความจริงเสียแล้วเมื่อทางดาก้าได้รับอนุญาตให้เดินทางออกจากแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติแซมเบียได้เป็นกรณีพิเศษ ทั้งนี้นักข่าวก็ได้เข้าไปสอบถามกับทางมิลูตินสเลโดเยวิชผู้จัดการทีมชาติแซมเบียถึงเหตุผลในการเดินทางออกจากแคมป์ทีมชาติของทางดาก้าดังกล่าวซึ่งเขาก็ยอมรับว่านักเตะจะไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของตัวเอง แพทสัน ดาก้าต้องไปตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขานะและผมก็มองว่านั่นเป็นเรื่องที่ยุติธรรมดีแล้วที่จะให้เขาได้ตัดสินใจในเรื่องนั้นซึ่งจะเป็นผลประโยชน์สูงสุดต่อประเทศของเราด้วยสเลโดเยวิชกล่าว แม้ว่ามันจะไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าดาก้าจะไปเจรจาพูดคุยกับสโมสรใดแต่ตามการคาดการณ์ของสื่อก็เชื่อว่าคงไม่พ้นลิเวอร์พูลที่มีข่าวกับเขามากที่สุดในช่วงที่ผ่านมานั่นเอง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกอีกเช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งเป้าหมายของเรา อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีว่าสโมสรให้ความสำคัญกับการคว้านักเตะใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้าให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตัวสำรองหลายคนเตรียมถูกโละออกจากทีมไปไม่ว่าจะเป็นในรายของดีวอกโอลีกีและเซอร์ดานชากีลีซึ่งก็จะทำให้การเสริมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาทดแทนเอาไว้ใช้หมุนเวียนลงสนามคือสิ่งที่มีความจำเป็นในตลาดซัมเมอร์นี้ หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องก็คือราฟินญ่าแนวรุกตัวเก่งของทางลีดส์ยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากแลนส์เมื่อช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำร่วมศึกพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลุมแย่งลายเซ็นของเขา ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของทางจารุจิลอนกาลีกูรูด้านการซื้อขายก็ออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลคือทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของทางดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ไปครอบครอง ขอยืนยันว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งในการแข่งขันแย่งตัวราฟินญ่า ลอนกาลีทวีต ทว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ติดตามดูปีกรายนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน นี่ถือเป็นดีลที่ไม่ง่ายเลยนะ เพราะทางลีดส์ยูไนเต็ดเองก็ต้องการจะเก็บตัวนักเตะเอาไว้ใช้งานต่อไปด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ